Three, two, one, jump!
อยู่ที่บ้านของตัวเองก็ เข้าระบบแล้วก็มาคุยกับมาแก้ปัญหาเหมือนแต่ละปัญหาแต่ละชุมชน แต่ละคุ้มเขามีปัญหาอะไรกัน โดยอาจจะ อ่าสมาชิก ในในใน ลูกบ้านของเราอ่ะเขาอาจจะเสนอปัญหาต่างๆ มาที่หัวหน้าผู้หัวหน้าคุ้มที่ดูแลคุ้มแล้วก็ อ่าการโซเชียลผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ทางกลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก Clubhouse อะไรพวกเนี้ย คือเนื่องจากที่มาที่ไปก็คือ ช่วง อ่าช่วงโควิดใช่ไหมช่วงโควิด สิบเก้าอ่ะซึ่ง อ่าการประชุมการชุมนุมอะไรต่างๆ มันมันยาก ทางสมา
ความร่วมมือมันน้อยไปนะครับ
ใช่
รบกวนว่า เข้าเองเนี่ยนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนเพื่อนๆทีมงานญาตินะครับ อะไรที่เล่นโทรศัพท์เป็นก็เชิญ คือจะเน้นว่าให้ยอดมันมากที่สุด เวลาส่งข้อมูลข่าวสารอะไรก็จะรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ากลุ่มนี้จะมีผลอะไรนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มอยู่ร่วมกันเฉยๆนะครับ ใครมีข่าวอะไรที่เป็นส่วนรวมก็แจ้งได้
Oh sama cewek
ครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องวิตก
Jadi sama.
ไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าเข้าแล้วก็ออกนะ ไม่ต้องออกเลยบอกว่าไม่ต้องออกนะเพราะว่าบางมันเดี๋ยวจะยอดมันจะน้อยเพราะว่าไม่มิตรผล
น้อยเกินครับ
กับ
Ya, kamu udah main lain tu lagi.
ตัว ชี้วัดนะครับ
Kamu lah. Eh, tak ada yang sampai tak temu.